โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูที่ภาพโดยรวมในตลาดนะครับเลยดูว่าแดงกันทั้งกระดานในตอนนี้นะครับ แล้วก็ Bitcoin ดูเหมือนว่าจะเริ่มหลุดในเรื่องของ trend line เส้นเส้นนี้แล้วนะครับถือว่าค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันนะเพื่อนๆเพราะว่าเกิดอีเวนท์ที่ไม่ค่อยจะดีหลายคนทราบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับทางศาลการค้าสหรัฐสั่งระงับมาตรการภาษีนำเข้าสินค้าทั่วโลกของ TRUMP นะครับ ถ้าเราดูนะเพื่อนๆถือว่าคณะผู้พิพากษา 3 คนนะครับตัดสินว่ากฎหมาย International Emergency Economic Power Act นะครับนะหรือว่า IEEPA ในปี 1977 ที่ TRUMP ใช้อ้างอิงในการประกาศขึ้นภาษีเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจประธานาธิบดีในการกำหนดอัตราภาษีศุลกากรระหว่างประเทศแบบเบ็ดเสร็จ แล้วก็ทางศาลนะครับไม่เพียงแต่สั่งให้ยกเลิกคำสั่งทางภาษีทั้งหมดของ TRUMP นะครับแต่ยังห้ามรัฐบาลใช้คำสั่งนี้เก็บภาษีต่อไป ในอนาคตด้วยเพื่อนๆนะก็ทางรัฐบาลมีเวลา 10 วันในการดำเนินการตามคำสั่งนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น TRUMP เขาก็ยื่นอุทธรณ์ไปต่อนั่นแหละนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าสุดท้ายแล้วจะสรุปออกมาเป็นยังไงนะครับนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครที่จ่ายภาษีไปจะได้รับ refund หรือเปล่านะครับแต่ที่เนี่ยสิ่งที่ยิ้มได้เลยก็คือถ้าเราดูนะครับนะรัฐบาลนะครับดูภาษีเข้ามา อุบอวบนะครับสูงที่สุดถ้าเราดูในรอบเป็น 10 ปีเหมือนกันในตอนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยเกินดุลการค้า spike ขึ้นมาอย่างโหดนะฮะแม่นะครับนะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วก็ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยในตอนนี้คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของความกังวล กับตลาดทุนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ขึ้นภาษีโอเคขึ้นไปตลาดรับรู้แล้วโอเคแล้วนะครับจะได้ไปหาวิธีหนทางกันต่อไปแต่ตอนนี้ไม่รู้เลยว่า TRUMP ตกลงจะขึ้นภาษีได้หรือเปล่าหรือ TRUMP อยากจะขึ้นแต่ศาลไม่ให้ขึ้นและศาลจะชนะหรือเปล่าหรือ TRUMP จะชนะและเอายังไงดีขึ้นหรือว่าไม่ขึ้นไม่มีใครรู้เพื่อนๆพอไม่มีใครรู้เนี่ยตลาดงงว่าเอาไงหลายคนอาจจะหยุดพักรอดูสถานการณ์เอาไว้ก่อนนะครับนะซึ่งถ้าเราดูในเรื่องของตัว US Consumer Confidence นะครับหรือว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับก็สำรวจในเรื่องของครัวเรือนนะครับนะ 5,000 ครัวเรือนนะครับแล้วก็ ให้เห็นนะครับถึงในเรื่องของความเชื่อมั่นที่มีต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะ drop ลงมาแบบ จะบอกว่า all time low ได้ไหมนะครับเกือบๆแล้วกันคือ drop ลงมาหนักกว่าช่วง Financial Crisis 2008 เพื่อนๆ Subprime นะฮะคือหนักกว่าวิกฤตมากๆอะนะฮะ คืออันนั้นคือวิกฤตใหญ่ถูกต้องไหม2008 นะฮะตอนนี้เละกว่าอีก แต่ราคา S&P นะฮะตลาดหุ้นสหรัฐยังเกือบจะ all time high อยู่นะครับก็ถือว่าแปลกๆดีทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าตลาดทุนมันก็เป็นของมันอย่างนี้มันไม่ make sense อยู่แล้วนะครับคนกลัวมากๆหุ้นพัมกันอยู่กระจายอารมณ์เหมือนช่วงโควิด เรื่องไม่ดีแต่พุ่งกันอยู่กระจายนะครับรอบนี้ก็เหมือนกันคนกลัวหนักมากๆ แต่หุ้นพัมนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราดูนะฮะส่วนใหญ่แล้วคนกลัวมากๆก็มักจะเป็นหลุมนั่นแหละอย่างที่เราเห็นหลุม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 เสมอเพื่อนๆแทบจะทั้งนั้น 90% แล้วกันหลุมนะฮะ ก็คือวลีที่ใช้คำว่ากล้าในวันนี้คนอื่นกลัว ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับนะก็หวังว่าจะไม่หมดตัวในวันที่คุณเหนือหลอดนะครับทีนี้ถามว่าแล้ว Bitcoin จะเป็นยังไงพี่เข้มนะครับพอเกิดความไม่แน่นอนเกิดความกลัวเนี่ยถ้าเราดูนะครับ Liberation Day หรือว่าวันปลดปล่อยหรือว่าวันขึ้นภาษีของ TRUMP ดู Bitcoin สู้กับ SPX นะหรือว่า Bitcoin สู้กับตลาดหุ้นสหรัฐ Bitcoin ขึ้นเลยนะฮะ มาเลยนะฮะ แล้วถ้าเราดูพอเริ่มมีสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น นะครับ US and China Trade Deal นะครับนะหรือว่าเริ่มมีการตกลงกันได้หรือว่าเริ่มมีการเลื่อนออกไปเนี่ย Bitcoin สู้ S&P เริ่มไม่ค่อยจะได้แล้วกันคือสู้ได้อยู่แต่ สู้ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนถ้าเราดูก่อนอันนี้ พอมีความกลัวมากๆตลาดหุ้นสู้ Bitcoin ไม่ได้ฮะ Bitcoin pump เอา pump เอา pump เอาในช่วงก่อนอันนี้แต่พอเริ่มมีการพูดคุยเริ่มมีการเจรจาไม่ไปไหนฮะ รอบนี้ฮะ <coughs> รอบนี้ฮะ ศาลสหรัฐบล็อกแล้วเพื่อนๆในเรื่องของ Liberation Day จะเกิดความไม่แน่นอนอีกหรือเปล่าถ้าเกิดความไม่แน่นอนหรือว่าเกิดความกลัวแบบนี้ แท่งเขียว ชาวคริปโต จะมาหรือไม่นะครับแต่ระยะสั้นคงไม่มีใครตอบได้แต่ถ้าเราดูระยะยาวๆยังไงแล้ว ก็ยังมีโอกาสอยู่เพื่อนๆพอมีความไม่แน่นอนอย่างที่เห็นกันนะฮะ SPX หรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐหรือว่า Bitcoin ก็มีโอกาสจะ comeback กลับมา แล้วก็วันนี้นะครับจะมีการ คืนเงินนะครับลูกค้า FTX นะครับก็ วันที่30นะเพื่อนๆวันนี้เลยนะครับก็หวังว่าเม็ดเงินกว่า 5,000 ล้านจะส่งผลให้ เป็นสิ่งที่ดีต่อตลาดคริปโตแล้วกันนะครับนะก็หวังว่าคนที่เอาเงินกลับเข้ามาอาจจะไปซื้ออะไรหรือเปล่านะครับหรือจะไม่ซื้อแล้วนะครับเก็บกลับบ้านดีกว่าอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับนะก็ยังไงใครที่ได้คืนไปก็จะบอกว่ายินดีได้ไหมนะครับนะก็พูดยากนะครับเพราะว่า มันเป็นเงินที่ stablecoin นะครับแล้วก็ snapshot ในช่วง crash Bitcoin หมื่นกว่า 20,000 บางทีมันน้อยเกินนะครับคือเขาไม่ได้คืนเป็นเหรียญที่มีในขณะนั้นๆนะฮะคือเขา liquidate เป็น fiat เป็นดอลลาร์ไปเลยนะฮะก็เลยส่งผลให้คนก็ หัวร้อนนะครับแต่ก็ทำอะไรได้เพื่อนๆนะก็เป็นบทเรียนนะครับสำหรับการเทรดเจ้าดังที่สหรัฐเจ้านี้นะครับและใครต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถได้ดูวิดีโอ Membership CTD ตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือว่าจะกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้ตรงปุ่มนี้นะครับนะแล้วก็กดตรงนี้นะครับเนื้อหาพิเศษเพียงวันละ15 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปในแถบ Community ตรงนี้นะครับหรือว่าจะเข้าไปใน Discord นะครับเพื่อที่จะดูในเรื่องของเนื้อหาต่างๆกันได้นะครับกราฟเขียวต่างๆนะครับก็จะแบ่งปันกันเอาไว้ให้ตรงนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ